จ้าละวันกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าประจานแบบเจ็บปวดสุดๆเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับที่ล่าสุดนั้นมาโน่โพกิ้งออกมายกไทยเป็นแบบอย่างฟิวขาดด่าเหงียนสนามห่วยแตกอย่างกับเดินทุ่งนาเวียดนามถึงกับออกโรงฉุนเลยเข้าข้างกันอยู่ดีๆในอาเซียนครับแต่สุดท้ายแฉกันเองซะงั้นพร้อมกับอาเซียนออกมาทึ่งใหญ่ครับกับการนำเข้าของไทยเราที่ล่าสุดมีการนำเข้าผู้เล่นจากฝรั่งเศสและอาจจะเป็นคีย์แมนคนสำคัญของทีมชาติไทยอายุ17 ปีของเราเลยก็ได้รวมถึงมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของไทยลีกเราและก็สโมสรจากไทยลีกที่ต้องบอกเลยว่าเป็นชั้นนำติดถึง5สโมสรกับมูลค่าสูงสุดในอาเซียนโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับฟุตบอลไทยรวมถึงฟุตบอลอาเซียนนะครับที่ต้องบอกว่าเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เพราะเวียดนามครับไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนน่าจะมุดดินหนีไปแล้วที่ล่าสุดนั้นโค้ชมาโน่โบกิ้งอดีตโค้ชของทีมชาติไทยเราเนี่ยออกโรงเดือดจัดเลยครับมาจวกปรี๊ดแตกกับวีลีกของเวียดนามหลังจากที่เขาพาต้นสกัดเนี่ยเสมอกับคู่แข่งไป0-0 พร้อมกับออกมาสะท้อนปัญหาลึกของฟุตบอลเวียดนามซึ่งมีการเปรียบเทียบกับไทยเราด้วยนะครับโดยมาโน่โพกิ้งครับณปัจจุบันนะเขาก็เป็นกุนซือของกงอันฮานอยที่กำลังฟอร์มร้อนแรงในช้อปปี้ครับล่าสุดเนี่ยปรี๊ดแตกหลังจากพาทีมบุกเสมอฮองลิน 0-0 ครับก็เลยทำให้ทีมของเขาเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับและโอกาสลุ้นแชมป์เริ่มลิบหลีโดยหลังจบเกมเนี่ยก็ได้แสดงความไม่พอใจพร้อมกับระเบิดออกมาอย่างชัดเจนผ่าน IG ส่วนตัวรัวๆเลยครับโดยมีการวิจารณ์วีลีกแบบไม่ไว้หน้ากันเลยนะทั้งคุณภาพของเกมการแข่งขันสนามฟุตบอลที่ย่ำแย่รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันที่ไม่มีมาตรฐานเอาซะเลยครับแบบนี้อยากจะมาเทียบกับไทยเราแต่มาโน่ที่เคยคุมทีมกับในไทยลีกและก็กับในวีลีกเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงเจตจำนงชัดเจนแล้วว่ามันต่างกันจริงๆนะครับด้วยเรื่องของมาตรฐานด้วยเรื่องของวิธีการในการจัดการเนี่ยโดยโค้ชมาโน่ครับก็เริ่มต้นด้วยการโพสต์ข้อความแบบยาวเหยียดเลยครับระบุว่าไม่ได้พูดถึงทีมตัวเองเท่านั้นนะครับแต่กำลังชี้ให้เห็นถึงปัญหาของวีลีกของเวียดนามทั้งระบบเลยโอ้โหวิจารณ์ทั้งระบบนะครับผมก็ว่าถ้าเกิดข่าวนี้มันโด่งดังน่าจะสะเทือนไปถึงสมาคมเวียดนามเลยครับซึ่งโค้ชมาโน่ครับเขาได้ออกมาวิจารณ์ว่าการให้ความสำคัญกับผลการแข่งขันมากกว่าการพัฒนาคุณภาพเกมจะไม่ช่วยให้ฟุตบอลเวียดนามก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับยกสถิติ dead time ครับที่สูงถึง 57.10 นาทีนั่นหมายความว่าทุกๆ57นาทีของเกมมีเวลาที่เกมหยุดชะงักถึง10นาทีนะครับโอ้โหก็อย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ครับลีกเวียดนามสื่อหลายสื่อของอาเซียนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยนอนบ่อยเกินไปนะคือนอนกันนานอะไรก็นอนคือถ่วงเวลานะครับอย่างสื่อของเวียดนามสื่อหนึ่งก็เคยบอกว่าการนอนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเรื่องปกติของเกมกีฬาฟุตบอลแต่ถ้านอนเยอะเกินไป อย่าง dead time ที่มาโน่ยกมาเนี่ยพอเข้าสู่ช่วง57นาทีปั๊บจะต้องหยุดพักกันประมาณ10นาทีโอ้โหซึ่งงานนี้โค้ชมาโน่เองก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระและก็สะท้อนถึงปัญหาเชิงลึกของระบบลีกนอกจากนี้ครับมาโน่เองก็ยังโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะมองถึงความแตกต่างของสไตล์การเล่นระหว่างทีมของเขาที่เน้นต่อบอลสั้นกับคู่แข่งที่ใช้บอลยาวเป็นหลักอันนี้เนี่ยก็ออกมาวิจารณ์ด้วยนะครับบอกว่าได้เห็นถึงการขาดความหลากหลายและก็คุณภาพในเชิงแท็กติกของลีกเวียดนามซึ่งอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับมองเป็นรูปแบบการเล่นมองเป็นรูปแบบการจัดการแต่สิ่งที่มาโน่เดือดสุดๆนั่นก็คือสภาพสนามการแข่งขันในเวียดนามครับที่แย่เกินจะรับได้โดยเขาเองครับมีการโพสต์ภาพพร้อมกับอีโมจิเปรียบเปรยว่าเป็นเหมือนกับสนามเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะนะโดยเฉพาะสนามของฮาติงครับที่พื้นสนามนั้นไม่เรียบหญ้าไม่สม่ำเสมอทำให้ทีมของเขาต้องปรับแผนจากการเล่นบอลสั้นเนี่ยมาใช้บอลยาวเพื่อลดความเสี่ยงในการผิดพลาดและก็อาการบาดเจ็บโดยสภาพสนามที่ย่ำแย่เนี่ยไม่ใช่แค่ปัญหาของสนามฮาติงเท่านั้นนะครับแต่มาโน่ยังบอกว่าพบได้ทั่วไปในวีลีกดิวิชั่น 1 ของเวียดนามอย่างเช่นสนามกวีเยินที่เต็มไปด้วยจุดที่หญ้าไม่ขึ้นและก็มีทรายปกคลุมรวมถึงสนามหัวซวนของดานังเนี่ยก็ถูกเปรียบว่าเหมือนทุ่งนาส่วนสนามมีดินซึ่งเป็นสนามระดับนานาชาติสำหรับการแข่งขันก็ไม่พ้นถูกวิจารณ์นะครับมาโน่ก็บอกว่าไม่ผ่านมาตรฐานดอกถ้าเกิดเป็นสนามแบบนี้ก็จริงๆนะครับสนามมีดินของเวียดนามเป็นสนามที่หญ้ารู้สึกว่าจะสั้นและก็เหมือนดูแล้วไม่นุ่มเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ลดทอนคุณภาพของการแข่งขันแค่นั้นนะครับแต่มันก็ยังเพิ่มความเสี่ยงในการบาดเจ็บของนักเตะทำให้เกมเองไม่ไหลลื่นและก็ไม่น่าติดตามสำหรับแฟนบอลซึ่งก็มีการเปรียบเทียบกับไทยลีกนะครับจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนไทยลีกเองของเราครับคือก็มีการลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่องนะสนามแข่งส่วนใหญ่เนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีครับเช่นช้างอารีนาของบุรีรัมย์ธรรมศาสตร์สเตเดียมทำให้นักเตะไทยของเราหลายสโมสรหลายคนเนี่ยก็ได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่นะครับถามว่าสนามมันเกี่ยวขนาดนั้นไหมผมบอกเลยว่าเกี่ยวเยอะมากนะครับให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 40-50% เลยเพราะถ้าเกิดสนามไม่ดีแท็กติกเล่นไม่ได้ผู้เล่นเองจะเลี้ยงบอลเนี่ยก็ทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดสนามดีปั๊บนักเตะที่สไตล์ไม่ต้องมองบอลอะไรก็เลี้ยงเนี่ยอันนี้แหละจะทำให้เขาได้เปรียบมากๆซึ่งมาโน่ก็ชื่นชมตรงนี้นะครับยกไปเปรียบเทียบกับเวียดนามให้อับอายขายขี้หน้าเอาซะเลยแล้วนอกจากสนามของเราแล้วเนี่ยโปรแกรมการแข่งขันของไทยลีกก็มีความสม่ำเสมอและก็เป็นระบบมากกว่านะครับสามารถ ช่วยให้นักเตะเนี่ยรักษาสภาพความฟิตไว้ได้อย่างต่อเนื่องไม่เหมือนกับวีลีกบางทีมต้องรอถึง50วันกว่าจะลงสนามอีกครั้งซึ่งมาโน่ก็ไม่พลาดที่จะเหน็บแรงๆว่า2เกมเนี่ยห่างกัน50วันมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะพัฒนาทีมแม่มาโน่จัดหนักจัดเต็มจริงๆงานนี้เนี่ยเวียดนามผมคิดว่าจากที่อวยๆกันก็ต้องกลับมามองกันใหม่เลยครับมาดูไทยลีกเป็นตัวอย่างซะเพราะไทยลีกของเรายังถือว่าเป็นลีกอันดับหนึ่งของอาเซียนยิ่งฤดูกาลหน้าจะมีการเพิ่มโควต้าต่างชาติเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นไปอีกโดยสิ่งที่มาโน่วิจารณ์ก็ไม่ใช่เป็นแค่การบ่นเท่านั้นนะครับไม่เคยเห็นมาโน่บ่นออกมาขนาดนี้นะอย่างไทยลีกแทบจะไม่บ่นเกี่ยวกับเรื่องของสนามเลยแต่ว่าการที่บ่นแบบนี้มันเหมือนเป็นการสะท้อนปัญหาเชิงระบบของฟุตบอลเวียดนามนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังนะหากเวียดนามต้องการจะยกระดับวงการฟุตบอลของตัวเองให้เทียบเคียงกับลีกชั้นนำในอาเซียนอย่างไทยลีกเราถ้าเกิดไม่พัฒนาเนี่ยแน่นอนว่าก็จะคงต้องเตะจะคงต้องนอนอยู่แบบนี้โดย feedback ที่มาโน่ออกมาพูดครับแฟนเวียดนามหลายคนก็ไม่พอใจนะบอกว่าเอ้ยนี่คุณเข้าข้างไทยหรือเปล่าหรือว่าคุณตั้งใจจะโจมตีวีลีกหรือเปล่าซึ่งผมเองก็มองว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับมาโน่เองก็เพิ่งเข้าข้างเวียดนามในการแข่งขันอาเซียนคัพนะบอกว่าเอ้ยสมควรแล้วที่ได้แชมป์อะไรต่างๆนานาแฟนไทยเราก็สาดให้เจ็บๆอยู่พักหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าล่าสุดนั้นโจมตีเวียดนามซะแล้วนะครับเหตุผลสำคัญเหตุผลหลักๆผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการหยุดลีก2เดือนเพื่อแข่งขันอาเซียนครับนี่แหละทำให้ระบบลีกของเวียดนามไม่โฟลว์ไม่ต่อเนื่องนะครับก็เลยเกิดปัญหาต่างๆนานาขึ้นมาแก้กันหนักเลยครับทีนี้ยังมีดราม่าตามมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนแล้วอีกเรื่องนึงที่ต่อเนื่องกันเลยครับมันเหมือนเป็นการตอกย้ำวีลีกของเวียดนามว่าคุณอยู่ต่ำกว่าไทยลีกอยู่ต่ำกว่ามาเลเซียแทบไม่ติดอันดับเลยซึ่งเรื่องนี้ครับก็เป็นการจัดอันดับล่าสุดของเว็บไซต์ Transfer Market ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ในการประเมินมูลค่านักเตะแล้วการจัดอันดับออกมาล่าสุดก็ปรากฏว่ายะโฮดารุนตะซิมยังคงครองบัลลังก์ทีมที่มีมูลค่าสูงสุดในอาเซียนอันนี้ต้องให้เขานะครับด้วยมูลค่าสูงถึง15ล้านยูโรก็ยาโฮเนี่ยลงทุนหนักจริงๆนะครับเอาผู้เล่นที่ฟิตๆเก๋าๆเก่งๆมาร่วมทีมแต่ว่าเหมือนยังไม่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดในลีกของมาเลเนี่ยยาโฮกินรวบไปแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือสโมสรจากไทยเราครับติดอันดับถึง5ทีมในท็อป10นั้นเป็นไงล่ะครับสุดยอดไหมล่ะครับติดอันดับถึง5ทีมนะอันดับ1เนี่ยยกให้ยะโฮดารุนตาซิมครับแต่อันดับ2เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีมูลค่า 13.45 ล้านยูโร อันดับ 3 เนี่ยเป็นท่าเรือครับมีมูลค่า 7.63 ล้านยูโร อันดับ 4 เนี่ยเป็น BG ครับ 7.43 ล้านยูโร อันดับ 5 ก็เป็นเมืองทองครับที่มีมูลค่า 7.15 ล้านยูโร อัปเดตล่าสุดนะครับ โดยการที่มีลีกไทยของเราหลายทีมติดอันดับแบบนี้ มันก็น่าจะทำให้สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ทั้งในแง่ของการบริหารจัดการการพัฒนานักเตะ และก็การลงทุนในสโมสรอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับวีลีกของเวียดนามแล้วเนี่ยแม้ว่าจะมีทีมใหญ่อย่างฮานอย FC ติดอันดับอยู่บ้าง แต่ในความห่างของมูลค่านักเตะมูลค่าของทีม ก็ยังมีช่องว่างในการพัฒนาเยอะมากๆ อย่างที่โค้ชมาโน่บอกแหละครับ ถ้าเกิดไม่วางโครงสร้างพื้นฐานให้ดีอย่างสนามเอ่ยที่นั่งหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับระบบลีกเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่เรื้อรังยาวนานมากๆ แต่เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องการันตีแหละครับว่าไทยลีกของเรายังครองเป็นผู้นำของภูมิภาคนี้ปกครองอาเซียนได้แบบสวยๆ ตอกย้ำให้เวียดนามฟังอีกครั้งหนึ่งกันเลย เอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับ มาปิดท้ายกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีกันบ้างที่มีเซอร์ไพรส์ล่าสุดออกมา โดยงานนี้มาดามแป้งนายกสมาคมเดินเกมเร็วเลยครับ ถึงขั้นลงทุนดึงแข้งไทยจากฝรั่งเศสเนี่ยมาเสริมทัพเพื่อการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย และมี target เป้าหมายอยู่ที่ฟุตบอลโลกในรุ่น 17 ปี ก่อนที่จะมีการแข่งขันในเดือนเมษายนนี้ เรียกว่าต้องเร่งเครื่องเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทยอายุ 17 ปี แบบเร่งด่วน ซึ่งผู้เล่นที่มาดามแป้งดึงมาในครั้งนี้ครับ ก็กำลังเล่นอยู่ในยุโรป โดยก็เป็นสุภริศสุขนินดาวรุ่งวัย 16 ปีจาก FC Metz ของประเทศฝรั่งเศส โดยตัวน้องเองเนี่ยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งปีกขวาแบ็คขวาและก็กองกลาง ความพิเศษของน้องก็คือสื่อสารได้ถึง 5 ภาษาครับ มีไทยอังกฤษฝรั่งเศสสเปนเยอรมันทำให้มีศักยภาพในการปรับตัวในระดับนานาชาติได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าเกิดคุยได้ 5 ภาษาจริงๆเนี่ยผมว่าตัวน้องเองน่าจะไปได้ไกลนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากั้นได้นะครับ คุยอังกฤษก็ได้ คุยฝรั่งเศส คุยสเปน คุยเยอรมัน ไปได้หมดนะครับ แล้วก็เป็นลีกใหญ่ทั้งนั้นเลย โดยก็ไม่ได้มีผู้เล่นอย่างสุภริศคนเดียวนะครับที่มาจากฝรั่งเศส แต่ก่อนหน้านี้ก็ยังมีซิลวาแม็กเซสมาจากแมนยู ยังมีไคลอมาจากน็อตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งการดึงนักเตะไทยเข้ามาเสริมในทีมชุดนี้ครับก็ไม่ได้มีเพียงแค่ช่วยเพิ่มศักยภาพในสนามเท่านั้นครับแต่ยังเป็นการสร้างโอกาสให้กับทีมชาติไทยได้มีการเรียนรู้วิธีการฝึกซ้อมวัฒนธรรมของฟุตบอลในระดับสากลว่าน้องทั้ง3คนนี้จะเอามาถ่ายทอดให้ได้มากขนาดไหนครับซึ่งเป็นทิศทางสำคัญในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยอาจจะก้าวไกลได้เร็วในเวทีเอเชียก็ได้ โดยในรุ่น 17 ปีเราต่างก็ทราบกันอยู่แล้วครับ ขอแค่เข้ารอบ 8 ทีมจะได้โควต้าไปเล่นฟุตบอลโลกในทันทีก็ไม่แปลกที่มาดามแป้งนั้นจะลงทุนลงแรงลงเงินพร้อมกับจ่ายไม่อั้นเพื่อให้นักเตะไปฝึกซ้อมเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์งานนี้เรามีลุ้นกันนะครับเป็นชุดที่สมาคมหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทยทั้งหมดลงทุนลงแรงมากๆกำลังเฟ้นหานักเตะที่เก่งที่สุดในการเข้าแคมป์ร่วมทีมในครั้งนี้ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดแข็งของเราก็ได้ในการเจอกับอุซเบย์เจอกับซาอุดิอาระเบียหรือว่าจีนซึ่งยังไงก็รอชมรอติดตามนะครับจะเริ่มแข่งขันในเดือนเมษายนนี้ผมเองก็คิดว่าถ้าเกิดเราผ่านไปได้ไม่มีอะไรต้องกลัวรอส่งกำลังใจให้กับน้องๆกันได้เลยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย